สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะวันนี้ฝนตกใช่ไหมครูต้าเอ้ยครูสู้ <laughs> เอาไง
ฝนตกเราก็อยู่ในบ้าน
ฝนตก ใช่เราก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
เราไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่ออกกำลังกาย
ใช่เราอย่าหยุดออกกำลังกาย
เป้าหมายเราคือ
ฮะ
7 กิโล
7 กิโล จะไม่เป็นอึ่งยืนจะเป็น
เราจะกลายเป็น
คางคกยืน <laughs> เอาละ10นะ อ่ะพี่สู้ร้อยไอ้ถัง10
2
2
3
เสร็จแล้วก็
เลี้ยวขวา
ขวา
4อ่าฮะ
นะเลี้ยวขวาเอาเหรอ
ตรง
ตรง
แจ๋ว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 
เลี้ยวซ้าย ถอยหลัง
หายใจเข้าผ่อนออกเป่าออกข้างปากได้เลย
เป่าโอ๊ย
ให้ท้องเราแฟบมากที่สุด
เป่าแล้วมันจะเหมือน
ตอนออกนี่ให้ท้องเราแฟบมากที่สุด
ใช่ อันนี้นะ FC เห็นว่ามันเป็นแค่ล้อนะ
อืม
เล่นได้ง่ายนะ
อืม
มันไม่ใช่เด้เนี่ย
อืม
มันต้องเก่งหมดเด้
ใช่
นะ นี่เด้บิดซ้ายบิดขวาเด้ ใครบอกว่าเหือไม่ออกเด้
ดูดเข้าไปพุงป่องเป่าออก ดูดเข้าไปให้เต็มปอดแล้วก็เป่าออก เราจะออกกำลังกายได้ทนขึ้น
ใช่
สาม
นะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
4 แล้ว โหจะเป็น 10แล้ว
สี่
โอ้ย
เนี่ยถ้าไม่นับเองมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ
ห้า
ใช่ มีการโกงเด้
ไม่ได้โกงแต่ว่า
ฮะ
มันอาจจะคาคุยอะนะ
หก
อ๋อฮะ
มันเราคุยไปมันก็จะลืม
มันก็ลืมใช่ไหม
มันจะลืม กำให้แน่นแล้วก็เกร็งข้อมือ็
เจ ด
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ด
7
ไม่8แล้วบอกซ้าย
เอา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่ากรรมการนับอยู่
แล้วจ้ะ 7 ก็มาโอ้
เชื่อดิเชื่อ
เชื่อกรรมการ
เชื่อกรรมการ
จะเชื่อดีไม่เชื่อดีเนี่ย
แป ด
เนี่ยมันจะได้ช่วงนี้ช่วงนี้
มันจะได้นี่ไหล่
ช่วงนี้ ใช่
แขนแล้วก็
แขนพุง
ลำตัว
เก้า
ไอ้นับถอยหลังก็นับได้ด้วยไหมเนาะ
เอาถอยด้วยเหรอ
เมื่อกี้มีถอยหลังนี่ได้พี่สู้เนี่ย
10
เนี่ยเห็นไหมมันก็มานี่เด้ หนูว่าเกิน10แล้ว
พัก
เหนื่อย นี่แหละออกกำลังกายไม่ต้องไปออกที่บ้านเนาะพี่สู้เนาะไม่ต้องออกไปวิ่งไม่ต้องไปเดิน
ไม่ต้อง
ออกในร่มก็ได้
คือถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มลภาวะเยอะ
ใช่
ไม่มีพื้นที่ที่จะออกไปนอกบ้านก็หาอุปกรณ์อะไรก็ได้ง่ายๆไม่ต้องมีราคาแพงอะไรมาก
ใช่ อีกอย่าง พี่สู้
ว่า
มีไหม
อะไร
กระโดดเชือก
เชือกมีไหมเชือกไม่มี เชือกไม่มีแต่ว่า
แต่ว่ามันก็บาดเจ็บที่ขาเนาะถ้าคน
ถ้าคนน้ำหนักเยอะไม่แนะนำ
น้ำหนักเยอะ
แต่จะยืนย่ำเท้าหรือว่า
แกว่ง
ยกเท้าบริหารอย่างเงี้ยได้
ขาแกว่งแขวน
ออกกำลังกายก็ได้
ใช่
มันอยากไปยืม
แต่ถ้าเรากระโดดข้อเท้าเรามันจะรับน้ำหนักเขาเราจะรับน้ำหนักเยอะ
ไอ้นั่นบอสนุกมัน
มันจะทำให้
ไอ้ที่มันสั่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 น
โอ้ยที่ไปยืนแล้วมันสั่นนี่แหละ
เขย่า ยืนแล้วมันสั่นสั่น
ไปยืนได้
ยืนแล้วมันสั่นสั่นยืนแล้วมันสั่น ให้แขนน้ำมาเออใส่ชุดนี้ด้วยเนาะ
ก็สั่นทั้งตัว
ลืมบอกเขายืมหน่อย ก็ขยับได้เห็นไหม
อืม
ขนาดนี่อยู่ในบ้านนี่นี่
อืม อืม
นะ เห็นไหม ก็อยากให้บอกเนาะว่าให้
เอา
FC ทุกคนตั้งใจ
เอาระหว่างนั่งเฉยๆอย่างนี้เออยกขึ้นถึงหัวแล้วก็ทิ้งลงมา
นี่แหละเออคุยไปด้วย โอ้มันทำ
ใช้เวลาทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์แค่นี้แหละ
ใช้ทุกวินาทีให้มีคุณค่า
เออ มีอะไรก็ได้หมดใครจะถือหม้อถือตะหลิวก็ได้หมด
นี่
ขอให้มีน้ำหนักหน่อย
ไม่ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะยกขึ้นอย่างนี้แล้ว
เออ
เมื่อก่อนนี้นะ ถ้ายกขึ้นอย่างนี้นะ
เออ
ได้ประมาณแค่นี้
ติด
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 ติดขี้ตะแล
อันนี้ขึ้นได้
เออ
ติดขี้กระแลเฮ้ยอันนี้ไม่ติดแล้วดิ อุ้ยอย่างนี้ก็ได้เนาะ
เออ เอออันนี้ก็จะเป็นบริหารกล้ามเนื้อแผ่นหลัง
ใช่ ไหลก็ได้ นั่งอยู่เฉยๆก็ออกกำลังกายได้เลยเนี่ย FC
เออ เอามานานพอแล้ว
ฮะ
ขออีก
แม่
ขออีก20
แม่ อุตส่าห์ทวงเวลา
เอา อันนี้พอแล้วมาขออีก20
อ่ะขอ20
เออขออีก 20
อ่ะ 20เดี๋ยว
ไป
ก่อน
หนึ่ง
เดี๋ยวซ้าย
สอง มา สาม
เห็นไหมมันมีหน้าไปด้วยอย่างเงี้ย
สี่ สี่
ฮะยังสี่ก็
สี่เมื่อกี้ก็นับสี่อยู่สี่เอาห้าอันนี้ห้าโอเค
เออ
หก ไป เจ็ด ดีไหมแปดโกงหลังโกงหลังโกงหลังโกงไม่ใช่แอนโกงโกงหลังเอาไว้
ดี
เออเออนั่นแหละ เวลาดึงเข้าไปต้องโกงหลังเอาไว้
เอียงหลังไว้
เออเกร็ง เออ ทิ้งลงมาอย่าให้มันแอนมากเอาให้มันแค่เสมอพื้นก็พอ เออนั่นแหละเพราะว่าถ้าแอนมากเดี๋ยวหลังเรารับน้ำหนักแล้วกระดูกสันหลังจะเรารับน้ำหนักเยอะเราจะปวดหลัง
หัก เดี๋ยวกี่ที
10เอา
เอาเท่าไหร่เอา
10เมื่อกี้นี่10อยู่เลย
10อยู่เหรอ
ใช่
โอเค
ไปสิบไปสิบ
10
เอออีก10เออหนึ่งหายใจเข้าท้องป่อง แล้วก็หายใจออกทางปากพ่นหายใจออกหายใจออก หายใจออก เป่าออกให้ท้องแฟบมากที่สุด
เอาไปไหนแล้ว
เป่าออกให้ท้องแฟบมากที่สุดเป่าลมออกให้ท้องแฟบมากที่สุด
เอาแบบ
หายใจเข้าวืบเต็มปอดเป่าออกให้ท้องแฟบมากที่สุด เออนั่นแหละ
ไม่ได้แปรงฟันดิ
เออไม่เป็นไร
แปรงแล้ว
ปื๊ดเออ
11
ฮะ
มันไม่ไปมากกว่านั้นแล้วเหรอ
15 แล้ว 15แล้ว
ห้า
15แล้ว
อีก5ที หนึ่ง เออนั่นแหละเราก็จะฝึกการหายใจไปด้วย ฝึกการหายใจไปด้วยเวลาเราไปใช้วิ่งไปมันก็ใช้หลักการการหายใจเหมือนกันหมด
เดี๋ยวเราก็จะได้
เราก็จะเหนื่อยช้า
ถ้าเราไม่เหนื่อยเราก็จะได้เยอะกว่านี้
ใช่
ค่อยๆวันละทีละขึ้นไปทีละ10
ต้องปรับไปเรื่อยๆ
ถูกก็ ช่วงแรกอาจจะ20ต่อเซต
อืม
นะวันที่2ก็20ต่อเซตแต่วันที่3เนี่ยอาจจะเป็น25ต่อเซตละ
ไม่ก็30
หรือไม่ก็ข้ามไป 30เลย
แต่นี่มันก็เกินแล้วนะ นะ
แล้วก็พัก
เหงื่อมันก็ออกหน้า
แล้วก็พัก
ฮะ พักก็ทำอย่างนี้ก็ได้
ระหว่างพักก็เหยียดขามาเหยียดขามาข้างหน้าเหยียดขามาข้างหน้า
นี่ขามันก็ได้
ก้มตัวก้มตัว แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องให้มันรับน้ำหนักเยอะ
มันผิดทางก็ไม่ได้นะเนี่ย
ถ้าผิดทางมันจะไม่ไปนั่นถูกแล้วนั่นถูกแล้วนั่นถูกแล้ว
นะ
แค่นั้น
มันจะถอยหลังกลับไม่ได้ ผิดเลย
มันได้แบบนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้ว เพียงแต่มันไปไม่สุดเฉย
เดี๋ยวเอาอันแดงมาดีกว่า
ๆแต่มันไปไม่สุดเฉยๆ
อันนี้มันใช้ผิดนะ
เห็นไหม นั่นแหละ ครับก็หาอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ออกกำลังกายเยอะ
มันก็ต้อง ใช่ ขออภัยนั่งไม่สุภาพ
วิธีการออกกำลังกายเยอะมากนะครับเพียงแค่ว่าเรา
ใช่ ดู ในเน็ตก็ได้
เพียงแค่ว่าเราตัดสินใจที่จะออกกำลังกายก็ได้หมดนะครับได้หมด
ดูใน Google ก็ได้ ทำอีท่าไหนก็ได้ให้เหือมันออกเนี่ยเห็นไหม
อืม
แป๊บเดียว
อืม
ถ้าเราไม่ใส่ชุดอวกาศมันก็อาจจะเหือออก
เหงื่อมันจะซึมออกช้า
ใช่ ใช่
เหงื่อออกช้า
ใช่ถ้าเราใส่ชุดอวกาศมันก็จะออกเร็ว ไปนี่ขึ้นกี่นาทีแล้วเนี่ย
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้
ใช่
รีดน้ำหนักออกได้เร็วขึ้นรีดน้ำออกได้เร็วขึ้นนะครับ
ใช่ โอ้8 นาทีแล้วอ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะขอบคุณบอสเด้อ
ครับยินดีครับเป็นกำลังใจให้พี่นัทด้วยนะครับเป้าหมาย7กิโลภายใน1เดือน
ชื่อ ครับผม ครับผม
เดือนหน้าต่อไปครับ
ครับ